มาแล้วดับเครื่องนะครับดังปิ๊งปิ๊ง นะครับ นั่นได้ยินเสียงไหมปั้งเลย มันคือเหล็กนะครับ เสียงเหล็กขยายตัวหดตัวขยายตัวนะครับ ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ มันเป็นการทำงานของความร้อนนะครับ เวลาร้อนมันขยาย เวลาเย็นมันหด ตอนนี้เราดับเครื่องแล้วมันก็ยังมีเสียงแบบพวกนี้อยู่บ้างนะครับ ปกตินะครับ ก็โทรมาถามกันเยอะ อะไรมาดังปิ๊งปิ๊งนะครับ <laughs> นะครับ มีความร้อนความอะไรมันก็ขยาย หดขยายหดเนี่ยมันขยายหดดูเนี่ย นะครับ มันระบายความร้อนนะครับ ประมาณนี้ ก็เดิมๆนะครับรถผมไม่ทำอะไร ก็เดินแค่ท่อ พวกนี้ ไม่ได้ทำอะไรเลยแหละไล่แต่เฟืองท้าย นะครับ ไม่มี remap ไม่มีอะไรเลยเดิมๆเดิมสนิทเลยนะครับ ประมาณนี้ ก็อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่นะครับสำหรับนี้สวัสดีครับ